สวัสดีครับอยู่กับโรงกลึงเอกสามบุรีเองวันนี้เรามาข้อชักสามครับยืดข้อนะ เดี๋ยววันนี้ดูความแน่นมาก่อน โอ้โห อีกข้างนะครับ นี่นะครับอีกข้างอ่ะ ไม่สุดนะครับ ยังไม่สุด ยังไม่สุด ดูความแน่นไปออกตรงนี้ ข้าง เอา โอเค ก็คือ ความแน่นมาครับเรามาดูความนิ่งนะครับ ความนิ่งก็ประมาณนี้นะ จวด ส่งงานครับ
อันนี้ข้ออะไรคะ
ชักสามถาวรครับถูกใจก็ส่งมา รอนานการช่าง
Oh my god.
วุบวับวุบวับ